ฉะนั้นค่ะสิ่งที่เป็นข้อโดดเด่นของไพลินศรีลังกาคือ สวัสดีชาว iringems Exclusive Club ในรีวิวครั้งนี้นะคะหนูไอรินได้รวบรวม grouping เฉพาะมือสองของญี่ปุ่นที่เป็นพลอยที่มีอัตลักษณ์พิเศษสีน้ำเงินแน่นอนค่ะ ต้องเป็นบ่อซีลอนของประเทศศรีลังกาแน่ๆพลอยชนิดนี้มีชื่อว่าไพลิน เหตุผลที่ไพลินซีลอนเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางก็เป็นพลอยที่มีการปรับปรุงคุณภาพที่น้อยมากถึงแม้ว่าจะมีการผ่านความร้อน หรือว่าใช้คำว่า heat หรือว่าเผา การเผาพลอยเนี่ยเป็นกระบวนการปรับปรุงคุณภาพโดยการที่ทำให้สีของพลอยมีความเสถียรและมีความคงทนมากขึ้น เป็นการไล่สีให้อยู่ในระดับที่เสมอกัน เช่นพลอยดิบบางก้อนอาจจะมีสีซีดจืดหมองหม่นต่างๆนานา เวลาใช้ความร้อนผ่านขึ้นไปอาจจะตรึงสีที่สดเข้มขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง ฉะนั้นค่ะสิ่งที่เป็นข้อโดดเด่นของไพลินศรีลังกาคือเขาใช้ low temperature heating หมายความว่าเขามีการเผาการปรับปรุงในการใช้ความร้อนเพียงต่ำๆเท่านั้นก็ได้คุณสมบัติของไพลินที่สวยได้โดดเด่นระดับโลก ถึงแม้จะขึ้นชื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่การปรับปรุงคุณภาพของเขาเพียงแค่ใช้ low temperature heating เท่านั้น อันนี้น่าสนใจมาก เป็นการบ่งบอกว่าตั้งต้นก้อนพลอยของเขา มันมีความสมบูรณ์ทางลักษณะทางกายภาพ และเป็นคุณสมบัติของพลอยที่น่าสะสมอย่างยิ่งนะคะ ในคลิปนี้เรามาดูกันค่ะ นี่เป็นหนึ่งในมือสองของญี่ปุ่นที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากนะคะสำหรับตัวเรือนของแหวนวงนี้ที่มีลักษณะคล้ายๆกับเป็นช่อดอกไม้หรือว่าประหนึ่งเป็นดอกทิวลิปหนูไอรินใช้คำว่าดอกทิวลิปแล้วกัน มีความงามในเรื่องของ setting ในเรื่องของดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใคร อีกทั้งคุณสมบัติการทำตัวเรือนแบบนี้เราต้องยกให้เลยว่าการออกแบบลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาวญี่ปุ่น และสีของไพลินก็เป็นสีน้ำเงินสวย นี่คือไพลินซีลอนจากศรีลังกาเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 75.04% น้ำหนักทอง 5.86 กรัม เพชรรวม 23 เม็ด น้ำหนัก 45 สตางค์ค่ะ คุณภาพความขาวน้ำ 98 ความสะอาด VS และใบรับรองพลอยมาดูพร้อมกันนะคะ เป็น Natural Sapphire บ่อซีลอนประเทศศรีลังกา เป็นพลอยเผาเก่าที่มีน้ำหนักมากถึง 1 กะรัต 26 ตังค่ะ หน้ากว้างแหวนวงนี้มากถึง 2 เซน แหวนวงนี้ไซส์ 50 ครึ่ง เพิ่มเติมไซส์เกิน 3 เบอร์ชำระเบอร์ละ 800 บาท หนูไอรินขอส่งต่อราคาพิเศษให้พี่ๆเลย ชิ้นนี้ 1 กะรัตกว่าไปไกลเลยนะคะ แต่ราคาน้องยังอยู่แค่ 45,999 บาทเท่านั้น นี่ค่ะ เวลาใส่ขึ้นมือจะได้งานที่มีความเป็นดีไซน์ มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจน แล้วดูเผินๆเนี่ยจะเหมือนช่อดอกไม้นะคะ และนี่คือไพลินซีลอนที่มีประกายที่สดใสกว่าไพลินจากเหมืองอื่นๆ หรือแหล่งอื่นๆทั่วโลกนะคะ ต่อมาค่ะ วงที่ 2 ของเราตัวนี้เป็นแบบ signature ของญี่ปุ่นอยู่แล้วพลอยเม็ดนี้สะอาด clear มากๆนะคะ แล้วก็สีเข้มดุดันดี ถึงจะเข้มยังไงก็มีความสว่างและสดใสอยู่เสมอ น้ำหนักแพลทินัม 4.09 กรัม เพชร 30 เม็ด น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 20 สตางค์ ความขาวน้ำ 97-98 ความสะอาดเป็น VS ค่ะ น้ำหนักพลอยชิ้นนี้มากถึง 1 กะรัต 11 ตังค์หน้ากว้าง 1.2 เซนมากับไซส์ 49 เพิ่มเติมไซส์เกิน 3 เบอร์ชำระเบอร์ละ 600 บาท ชิ้นนี้หนูไอรินส่งต่อราคาให้พี่ๆอยู่ที่ 35,999 เท่านั้น วันนี้ชัดเจนมากๆว่าเราขายถูกจริงๆ เพราะว่าไพลินสวยขนาดนี้ตามท้องตลาดจะเปิดกันอยู่ที่กะรัตละ 70,000 ถึง 80,000 บวกๆนะคะ และนี่คือรายการที่ 2 ที่มีหน้ากว้าง 1.2 เซน 35,000 กว่าบาทเท่านั้นเป็นโอกาสดีสำหรับท่านที่อยากจะลองเริ่มเก็บสะสมพลอยไพลินและของเรามี certify ให้ทุกเม็ดนะคะ ต่อมารายการนี้น่าจะถูกอกถูกใจคนที่ชอบพลอยขนาดใหญ่พอสมควรจาก sizing หรือว่าหน้าของไพลินจะเห็นว่าเม็ดนี้ค่อนข้างใหญ่ หนูไอรินไต่ระดับความใหญ่ไปเรื่อยเม็ดนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ในเรื่อง firing คือดีเลย สีนี่ขนาดแบบได้แค่น้ำเงินปกติ ยังไม่ถึงขั้น vivid ยังสวยจัดจ้าน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไพลินซีลอนถึงขึ้นชื่อว่าเป็นพลอยที่สวยอันดับหนึ่งของโลก ตัวนี้มากับตัวเรือนแพลทินัมสวยๆเก๋ๆค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงปลายเล็บหนูไอรินเนี่ยมีการฝังเพชรมาคีไว้ทั้งสองฝั่งเลย ตัวพลอยมีสีจัดจ้านพอสมควรเลยนะคะ firing ดีเหมือนมีน้ำกลิ้งอยู่ในเนื้อพลอย ล้อมเพชรง่ายๆ 1 ชั้น แล้วก็ประดับเพชรมาคีอยู่ที่ก้านแหวน ชิ้นนี้แพลทินัม 89.29%น้ำหนัก 6.78 กรัมค่ะ ประดับด้วยเพชร 20 เม็ด น้ำหนักเพชรรวม 58 สตางค์ เป็นน้ำ 97 คุณภาพความสะอาดอยู่ในช่วง VS ใบรับรองพลอยระบุไว้ชัดเจนเลยว่าชิ้นนี้เป็น Natural Sapphire เผาเก่าของซีลอนศรีลังกานะคะ 1 กะรัต 69 สตางค์ หน้ากว้างแหวน 1.1 เซนมากับไซส์ 52 เพิ่มเติมไซส์เกิน 3 เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ 800 บาทค่ะ วงนี้สวยสดงดงามขนาดนี้ไซส์ร่วมๆ 2 กะรัตเลย ราคาน้องน้อยมาก หนูไอรินขอส่งต่อราคาอยู่ที่ 67,999 บาท พี่ๆค่ะ พี่ๆเชื่อไหมว่าราคาที่เราขายแหวนวงนี้นะ ปกติแล้วพี่ๆซื้อ 1 กะรัตแทบจะไม่ได้เลย แล้วเม็ดนี้สวยมากอ่ะนะคะ ถึงเบรกช่วงนี้หนูไอรินขอไล่เรียงให้พี่ๆชมแล้วกัน อันนี้คือรายการแรก รายการที่ 3 รายการที่2 1 2 3 เรียงกันแบบนี้เลยนะคะ จะได้เห็นแบบภาพรวมว่าใครชอบสไตล์ไหนแบบไหนนะคะ พี่ๆรีบพิมพ์นะคะมาใน Line Official นะคะว่ารับสินค้าชิ้นไหน อันนี้คือก๊อกแรกของเรานะ ยังไม่จบค่ะ ยังมีอีก ขอคั่นนิดนึงด้วยวงที่แบบว่าถือว่าว้าวที่สุดในรอบนี้เลยก็ว่าได้นะคะ วงนี้เป็นพลอยดิบว้าวมาก นี่คือไพลินซีลอนมือสองจากญี่ปุ่นนะคะ สภาพบอกเลยว่าสมบูรณ์ วัฒนธรรมการใช้ของของญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้อย่างถนอม อีกทั้งกว่าจะมาเป็นเครื่องประดับได้แต่ละชิ้นเนี่ยเขา QC กันอย่างดีมาก เรียกว่า quality control เขาเนี่ยสูงที่สุดในเอเชีย แล้วก็ติดอันดับโลกด้วยนะคะ คนญี่ปุ่นค้าขายอะไรเขาจะใช้ความซื่อสัตย์เป็นวัฒนธรรมของเขา เปอร์เซ็นต์ของแพลทินัม 18.28% น้ำหนัก 9.02 กรัมนะคะ ประดับด้วยเพชร 18 เม็ด น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 1 กะรัตพอดีเลย ความสะอาด VVS ความขาวน้ำ 97 ค่ะสำหรับไพลินซีลอน No Heat เม็ดนี้มีน้ำหนักมากถึง 3 กะรัต 83 สตางค์ สมบูรณ์แบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นใน shape cutting ทุกอย่างตัว star ของเขานะคะ มีแฉกดาวมากถึง 6 แฉกด้วยกัน และนี่คือใบรับรองของพลอยนะคะ ดูคอมเมนต์ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ No Heat นะคะศรีลังกา Natural Sapphire วงเล็บ star นี่คือตัวที่ดีมากๆสำหรับรอบนี้นะคะ และราคาน้องเบานิดเดียวค่ะ 68,999 บาทเท่านั้น ใครเร็วใครได้เลยค่ะ ทีนี้หนูไอรินขอปล่อยของดีอีกหนึ่งรายการนะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของแหวนแถวหาดูได้ยากค่ะ โดยมากแล้วเราจะพบเจอเฉพาะแหวนที่แบบเป็นหัวพลอยโดดๆเนาะ วงนี้ควบรวมไพลินทั้งหมดมากถึง 6 เม็ดที่เจียระไนออกมาเป็น Emerald Cut แล้วเรียงกันเป็นแหวนเพชรแถวแบบครึ่งหน้า การเรียงแถวของเขาเนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเขาเรียงแนวนอนทำให้เขาขนาบเพชรเนี่ยขอบบนขอบล่างออกมาได้แบบอย่างลงตัวค่ะ ตัวนี้สวยเลยมีใบ Certify รับรองให้ครบถ้วนนะคะ เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 75.15% น้ำหนัก 3.92 กรัม เพชรรวม 52 เม็ด 36 สตางค์ น้ำ 97 คุณภาพ VS ค่ะ พลอยทั้ง 6 เม็ดนี้มีน้ำหนักมากถึง 2 กะรัต 62 สตางค์ หน้ากว้างแหวน 7 มิล มากับไซส์ 54 เพิ่มเติมไซส์เกิน 3 เบอร์ ชำระเพิ่มเบอร์ละ 800 เท่านั้น วงนี้สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เป็นแหวนที่คงความเป็นยูนิเซ็กซ์นะคะ วงนี้ราคา 65,999 บาทเท่านั้นค่ะ และต่อมาขอมาดูตัวนี้นิดหนึ่ง แหวนวงนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นสีน้ำเงินที่โดดเด่นมากจริงๆนะคะ เป็นน้ำเงินของ Vivid Blue การที่จะได้ Vivid หมายความว่าสีต้องจัดจ้านมากระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เป็น Vivid Blue มือสองของญี่ปุ่น ไซส์กำลังใช้งานเรียกว่าเหมาะกับการใส่ชีวิตประจำวันสวมใส่ติดนิ้วได้ทุกวันนะคะ ไม่ต้องระวังอะไรมาก รายการนี้ตัวแพลทินัมนะคะ 81.13% น้ำหนัก 5.55 กรัม เพชรรวม 34 เม็ด 40 สตางค์ น้ำ 97-98 คุณภาพ VS ค่ะ ในส่วนของไพลินซีลอนเม็ดนี้ มีสีจัดจ้านหนักมาก และน้ำหนักเขาก็ค่อนข้างดีนะคะ อยู่ที่ 57 สตางค์ หน้ากว้างแหวน 1.2 เซน ไซส์ 52 ครึ่ง เพิ่มเติมไซส์เกิน 3 เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ 800 ค่ะ และนี่คือใบรับรองพอที่พี่เห็นไหมว่าตรงคำว่า color ค่ะ เขาเขียนว่า vivid blue แสดงว่าเป็นสีน้ำเงินที่จัดจ้านมากๆนะคะ เผาเก่าศรีลังกาค่ะ วงนี้ราคาน้อยจังเลยนะไอรินส่งต่อราคาน้องเขาอยู่ที่ 25,999 ค่ะ ใครที่ดูอยู่แล้วประทับใจสินค้าชิ้นนี้หนูไอรินบอกเลยว่าไม่ต้องคิดนานค่ะ รีบพิมพ์มารับสินค้าด่วนๆค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะไต่ระดับความสวยของตัวสีสันขึ้นไปอีกระลอกหนึ่งนะคะ นี่คือไพลินที่ขึ้นชื่อว่าสีสวยที่สุดในโลก คือไพลินเม็ดนี้มีสี Cornflower Blue นะคะ จริงๆแล้ว shading มันอาจจะใกล้เคียงกับ Vivid Blue หรือ Vivid Royal Blue บ้างเล็กน้อยใน Cornflower Blue บางเม็ดนะคะสำหรับเม็ดนี้เราจะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินฟ้าๆออกม่วงๆนิดนึง มีความสวยงามมากๆเลย หน้ากว้างของแหวน 1.2 เซนหนูไอรินแจ้งให้ทราบก่อนจะได้ประกอบการตัดสินใจได้อย่างง่ายดายนะคะ น้ำหนัก 4.73 กรัมค่ะ เพชรทั้งหมด 12 เม็ด 23 สตางค์ น้ำ 9798 VS ค่ะ พลอยเม็ดนี้มีน้ำหนักมากถึง 46 สตางค์ และได้สี Cornflower Blue นะคะ ซึ่งสี Cornflower Blue ถูกจัดอันดับว่าเป็นสีที่สวยที่สุดของไพลินซีลอนเลย ไซส์ 55 ครึ่ง เพิ่มเติมไซส์เกิน 3 เบอร์ชำระเบอร์ละ 800 และวงนี้ราคาน้องจุ๋มจิ๋มมากๆ 22,999 เรียกว่าของจริงเนี่ย ถ้าใครเห็นรับประกันเลยว่าถูกใจมากๆแน่นอนมาถึงวงสุดท้ายของเราแล้ว วงนี้ถือว่าเก็บไว้เป็นตัว final เพราะอยากให้พี่ๆ คนที่รักสี Royal Blue หรือว่าสีน้ำเงินสด สีน้ำเงินเข้มสดได้เห็นแหวนวงนี้กัน แหวนวงนี้นะคะเป็นไพลินที่ขึ้นชื่อว่าเป็น Royal Blue และก็ยังเป็น Vivid Blue ด้วย ฉะนั้นเม็ดสีของเขาเนี่ยมีความตราตรึงแบบลึกซึ้งมากๆ คำว่า Royal Blue เนี่ยเกิดขึ้นกับพลอยที่มีสีน้ำเงินเข้ม แต่ว่าต้องมีความสดใสมากระดับหนึ่ง และเมื่อประกอบกับคำว่า Vivid หมายความว่าเม็ดนี้จัดจ้าน เป็นสีน้ำเงินเข้มแจ๋นขึ้นมาอะไรประมาณนี้เนาะ ตัวเรือนเป็นแพลทินัมเปอร์เซ็นต์แพลทินัมคือ 89.53% น้ำหนัก 4.16 กรัม เพชรรวม 16 เม็ด 26 สตางค์ค่ะ น้ำ 97 ความสะอาด VS ส่วนน้ำหนักของไพลินเม็ดนี้คือ 1 กะรัต 43 สตางค์ ใบรับรองพลอยค่ะ Vivid Blue เห็นไหมคะ แล้ววงเล็บว่า Royal Blue เขาเก่าศรีลังกา เม็ดนี้ 1 กะรัต 43 สตางค์ หน้ากว้าง 1.1 เซน ไซส์ 55 เพิ่มเติมไซส์เกิน 3 เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ 800 และชิ้นสุดท้ายของเราขอส่งต่อที่ราคาน้อยที่สุดเลย 48,999 บาท ใครชอบวงไหนรักวงไหนรีบจับจองด่วนๆนะคะ ไล่ให้ดูกันอีกก๊อกหนึ่งนะคะ เป็นก๊อกที่ 2 ไล่ตั้งแต่รายการที่ 4 นะคะ คือตัวนี้เป็นพลอยดิบซีลอนเนาะ3กะรัตกว่า รายการที่ 5 ค่ะ เป็นแหวนแถว อันนี้อาจจะเรียงให้ดูคร่าวๆนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ ตัวนี้เป็นสีของตัว Royal Blue และรายการที่ 7 เป็น Cornflower Blue และรายการสุดท้ายรายการที่ 8 เป็น Vivid Royal Blue นะคะ ตามนี้เลยอ่ะอันนี้ grouping ให้เป็นก๊อก 2 ลองดู sizing ลองดู feeling ว่าใครชอบวงไหน ถ้ามารวมกับรายการทุกอย่างรวมกันนะคะ พี่ๆ ลองตัดสินใจประกอบการตัดสินใจได้ว่าจะเป็นวงไหนดี ห 1 2 3 4 5 6 7 8 ตามนี้เลยนะคะนี่คือทั้งหมดในคลิปนี้ฝากติดตามนะคะสินค้าหลุดจำนำที่หนูไอรินจะนำมารีวิวในช่องทาง YouTube Facebook ทุกวันพุธและวันเสาร์ช่วงเวลาประมาณ 6:30 น.เป็นต้นไปนะคะของทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ